ครับนักเรียนครับเราอยู่กับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับในหัวข้อย่อยก็คือสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับนักเรียนครับ ถ้าพูดถึงสเปกตรัมนักเรียนจะคุ้นเคยกับ การแยกสีของแสงใช่ไหมครับที่เป็นสีรุ้งม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงที่เราเรียนมาตั้งแต่ในม.ต้นนะครับทีนี้นะครับเรามาทำความเข้าใจคำว่าสเปกตรัมในเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือเราเอาความถี่นะครับเอาความถี่เป็นเกณฑ์เพื่อที่จะแบ่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกเป็นช่วงๆ ถ้าคลื่นไหนตรงกับความถี่ไหนก็จะตั้งชื่อขึ้นมานะครับซึ่ง เราก็จะมีชื่อช่วงคลื่นต่างๆตามที่เราเอาความถี่แบ่งๆไว้นะครับ ก็คือคลื่นวิทยุ ไมโครเวฟพวกนี้นักเรียนคุ้นเคยหมดเลยนะครับวิทยุก็คือพวก คือวิทยุก็คือพวกที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ก็คือ วิทยุโทรทัศน์ก็ใช่นะครับโทรศัพท์มือถือก็ใช่สัญญาณดาวเทียม Wi-Fi ต่างๆที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับไมโครเวฟนะครับไมโครเวฟอย่างเงี้ยนะครับก็พวกเตาไมโครเวฟใช่ไหมครับรวมไปถึง จี พี เอส แล้วก็เรดาร์ด้วยนะครับรังสีอินฟราเรดตัวย่อ ไอ อาร์ นะครับแสง พวกนี้นะครับแสงก็คือเราสัมผัสทุกวันในตอนเช้าจนเย็นนะครับก็คือแสงอาทิตย์ อัลตราไวโอเลตหรือว่า ยู วี คุ้นเคยกันดีใช่ไหมครับ ยู วี นะครับไม่ใช่ วี วี ยู วี ยู วี นะครับรังสี X รังสีแกมมาพวกนี้นักเรียนคุ้นเคยหมดเลยนะครับซึ่ง นะครับการเอาความถี่เป็นเกณฑ์ในย่านต่างๆตามนี้นะครับเอาความถี่ในย่านต่างๆเป็นเกณฑ์แล้วก็แบ่งแยกว่าคลื่นไหนชื่ออะไรที่อยู่ในช่วงย่านความถี่ที่เราแบ่งแยกย่อยไว้เนี่ย นะครับ ก็จะตั้งชื่อตามนั้นนะครับโอเคครับจากทั้งหมดนี้นะครับนักเรียนสามารถที่จะดูในหนังสือแบบเรียนดูใน อินเทอร์เน็ตต่างๆได้ในตารางนี้นะครับครูจะข้ามไปเลยนะครับทีนี้จากเกณฑ์ที่เราตั้งขึ้นมาเมื่อกี้เรามา ทำเป็นแผนภาพให้ดูง่ายขึ้นนะครับให้ดูง่ายขึ้นก็ เราจะแบ่งความถี่ออกเป็น ตั้งแต่ความถี่สิบกำลังศูนย์นะครับเพิ่มขึ้นเป็นสิบกำลังสอง สิบกำลังสี่ขึ้นไปเรื่อยๆค่าของความถี่ใน แถบสีนี้นะครับจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนไปถึงนะครับจนไปถึงค่าสูงสุดของความถี่ก็คือสิบกำลังยี่สิบสี่นะครับในช่วงแถบสีที่เราแบ่ง ช่วงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไว้นี้นะครับ จะเห็นว่าเราจะเริ่มต้นตั้งแต่คลื่นวิทยุที่เป็นคลื่นสั้นที่สุดนะครับวิทยุ วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ไมโครเวฟรังสีอินฟราเรดแสงขาวนะครับ ยู วี X แล้วก็แกมมานะครับ วิธีการจำนะครับครูขอนำเสนอวิธีการจำว่าอ้าวแล้วเราจะจำได้ยังไงว่าตัวไหนอยู่ในช่วงย่านไหนนะครับ เอาตัวที่เราคุ้นเคยมากที่สุดก็คือแสงขาวนะครับแสงขาวก็คือแสงแดดเรานี่แหละนะครับจะมีความถี่ของช่วงคลื่นอยู่ระหว่างสิบกำลังสิบสี่นะครับอยู่ในระหว่างนี้นะครับ ถ้าแบ่งซ้ายขวานะครับ ความถี่ที่มากกว่าแสงขาวขึ้นไปก็จะเป็น ยู วี รังสี X แล้วก็แกมมาตามนี้เลยนะครับ ถ้าต่ำกว่าแสงขาวลงมาจะเป็นอินฟราเรดไมโครเวฟวิทยุโทรทัศน์นะครับลงไปจนถึงไฟฟ้ากระแสสลับไม่ได้เอานำเสนอในนี้นะครับไฟฟ้ากระแสสลับจะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับช่วงช่วงแถวนี้แหละนะครับทีนี้นะครับนักเรียนครับทำไมต้องเอาแสงด้วยนะครับแสงนะครับแสงขาวยังสามารถมีสเปกตรัมของตัวเองแยกออกมาได้อีกนะครับก็คือเป็นม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะครับแดงอยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆกับสีแดงใต้แดงลงมาคืออันอ่าอินฟราเรดใช่ไหมครับอินฟราเรดก็คือก่อนแดงนะครับ ยู วี นะครับ ยู วี ก็คืออัลตราไวโอเลตก็คือเหนือม่วงขึ้นไปเพราะฉะนั้นติดกับแสงนี่ก็คือแน่นอนมีอินฟราเรดกับ ยู วี หรือว่าอัลตราไวโอเลตอยู่แล้วนักเรียนก็ค่อยไล่ไปนะครับนี่คือเทคนิคการจำนะครับแถบข้างบนเป็นความถี่แล้วแถบข้างล่างคืออะไรแถบข้างล่างก็คือความยาวคลื่นก็คือแลมด้าแลมด้านั้นจะเริ่มจากค่ามาก ไปน้อยนะครับไปทางนี้จะน้อยลงนะครับถ้าความถี่จะเริ่มจากค่าน้อยแล้วค่อย มากขึ้นทางนี้นะครับโอเคนะครับซึ่งนักเรียนเรียนเรื่องคลื่นมานักเรียนรู้อยู่แล้วว่าความถี่และความยาวคลื่นนั้นมีค่าผกผันกันถ้าค่าหนึ่งมากค่าหนึ่งจะน้อยค่าหนึ่งน้อยค่าหนึ่งจะมากนะครับโอเคครับ จากแถบสีนี้เรายังมาสรุปให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายขึ้นอีกในตารางนี้นะครับ เอาความถี่เป็นเกณฑ์ก่อนเพราะว่าสเปกตรัมก็คือเอาความถี่เป็นการแบ่งแยกใช่ไหมครับความถี่เริ่มต้นก็คือจะเริ่มต้นจากกระแสไฟฟ้ากระแสสลับนะครับความถี่น้อยสุดนะครับ มาเป็นคลื่นวิทยุไมโครเวฟอินฟราเรดตรงนี้ต้องเป็นแสงขาวใช่ไหมครับอยู่ในช่วงนี้นะครับจากนั้นเป็น ยู วี X แกมมาโอเคนะครับแกมมานั้นจะมีความถี่มากที่สุด ทำนองเดียวกันนะครับไม่ใช่ทำนองเดียวกันสิทำนองตรงข้ามกันนะครับ อันนี้คือ F ใช่ไหมอันนี้คือแลมด้าแลมด้าก็ต้องมีค่า มากไปน้อย ส่วน ความถี่จะมีค่าน้อยไปมากอีกตัวหนึ่งครับคือพลังงานพลังงานนั้นนักเรียนดูดีๆจะเห็นว่ามันสอดคล้องกับความถี่นะครับก็คือจากน้อยไปมากเช่นกันนั่นแสดงว่าบ่งบอกให้นักเรียนเข้าใจง่ายๆว่าถ้าความถี่มากพลังงานก็จะมากตามโอเคไหมครับอ่าโอเคนะครับ ในแถบนี้เป็นการพิสูจน์ให้ดูว่าพิสูจน์ด้วยสมการนะครับว่า การที่ความถี่กับ ความยาวคลื่นมันผกผันกันเพราะอะไรพิสูจน์ด้วยสมการตามนี้นะครับครูจะข้ามไปเลยนะครับเนื่องจากว่านักเรียนมีความรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับข้ามไปเลยนะครับมาดูตัวอย่างนะครับ ดูตัวอย่างการทำโจทย์ว่าข้อมูลที่เราได้มาเมื่อกี้เราจะใช้ทำโจทย์ยังไงนะครับดูข้อหนึ่งครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกชนิดจะเคลื่อนที่ในสุญญากาศขณะเคลื่อนที่ในสุญญากาศมีสิ่งหนึ่งที่เท่ากันเสมอคืออะไรนะครับแน่นอนนะครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีความเร็วเดียวก็คือความเร็วที่เป็นค่า c นะครับ ค่า c มีค่าเท่ากับสามคูณสิบยกกำลังแปดเมตรต่อวินาที ทุกๆตัวที่อยู่ในตารางนี้นะครับ ที่อยู่ในตารางนี้ทุกๆตัวมีความเร็วเดียวกันก็คือความเร็ว เท่ากับ c เท่ากับสามคูณสิบ ยกกำลังแปดเมตรต่อวินาที ก็คือความเร็วเท่ากับแสงนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น อะไรล่ะที่มันเท่ากันเสมอนะครับ ความยาวคลื่นไม่เท่าแน่ๆ มีมากมีน้อยใช่ไหมครับ แอมพลิจูดไม่เท่ากันแน่ๆนะครับ ความถี่ไม่เท่ากันแน่ๆ เพราะว่าความถี่ตรงข้ามกับความยาวคลื่นนะครับ เพราะฉะนั้นที่เท่ากันก็คือความเร็ว โอเคเนาะ ต่อไปครับข้อสองครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากดวงอาทิตย์สเปกตรัมใดเคลื่อนถึงเคลื่อนที่มาถึงโลกก่อนสเปกตรัมอื่น ถ้ามาถึงก่อนถึงหลังแสดงว่า คำว่าก่อนว่าหลังก็คือจะต้องเกี่ยวกับความเร็วใช่ไหมใครช้าใครเร็วใช่ไหมครับ แต่บังเอิญว่าความเร็วมันเท่ากันนะนะครับ ถ้าความเร็วมันเท่ากันนั่นแสดงว่ามันต้องมาถึง พร้อมๆกันนะครับ ต่อไปข้อสามครับ การแผ่รังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ข้อใดมีความยาวคลื่นสั้นที่สุด ความยาวคลื่นสั้นก็คือแลมด้าน้อย ถ้าแลมด้าน้อยแสดงว่าส่งผลให้ความถี่ต้องมากนะครับ มาก มากยังไงครับ มากที่สุด ถ้ามากที่สุดตามตารางที่เราแจงมาให้ดูก็คือแกมมาครับ ซึ่งมีความถี่สูงสุดอยู่ในตารางแจกแจง สเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ตามนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ถ้านักเรียนจำตารางได้นักเรียนจะสามารถตอบได้ทันทีนะครับ นักเรียนหาวิธีจำนะครับ นอกจากวิธีที่ครูเสนอแล้ว อาจจะมีวิธีอื่นที่นักเรียนสามารถใช้ได้คู่กับนักเรียน นักเรียนก็ลองหาวิธีเพิ่มเติมนะครับ ข้อสี่ครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต่อไปนี้คลื่นชนิดใดพลังงานมากที่สุดนะครับ พลังงานมากที่สุด พลังงานมากที่สุดนั้นจะสอดคล้องกับความถี่มากที่สุดด้วยนะครับ ถ้าเป็นในตารางก็คือแกมมา แต่ว่าบังเอิญว่าในโจทย์ข้อนี้นะครับ เขานำเสนอมามีไมโครเวฟ อินฟราเรดแสง และก็รังสี X นะครับ ถ้านักเรียนเรียงนะครับ แสงอยู่ตรงกลาง อินฟราเรดน้อยกว่าแสง แล้วก็ไมโครเวฟก็น้อยกว่าอีก มากกว่าแสงก็คือมีรังสี X นะครับ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจำตารางนั้นได้นะครับ จะง่ายทันทีในการทำโจทย์ในเรื่องของสเปกตรัมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ โอเคครับ สำหรับสเปกตรัม พบกันเท่านี้ก่อนนะครับ